เนื้อหาของคลิปนี้นะคะท่านเจ้าภาพนะคะ พันเอกชิตพล แก้วพรหมคุณหมอวรางคณาแก้วพรหมคุณแม่กัมมาลาคงเกษมนะคะนำบายสีนะคะถวายสักการะบูชาองค์พระประธานนะคะ พันเอกชิตพล แก้วพรหมนะคะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยได้รับการอำนวยความสะดวกจากคุณสิริวุฒิใจหานค่ะ เป็นภาพที่ปิติบุญเหลือเกินนะคะในขณะที่โยมเพนบันทึกภาพไปนะคะแล้วก็เก็บ สัญภาพนะภาพบุญนะคะเก็บในสัญญาความจำนะคะว่าครั้งหนึ่งนะคะเราได้เคยมาร่วมงานนะคะ
คัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยกพระประธานเข้าโบสถ์นะคะและนี่เป็น ภาพบรรยากาศด้านนอกนะคะ เสียงสวดมนต์นะคะ ก็เป็นเสียงของพระคุณเจ้านะคะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
พระครูวินัยทรบัวนะคะเจ้าอาวาสวัดภูคารัตนาราม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
โยมเพน
สังฆังสรณังคัจฉา
นิมนต์ท่านนะคะ แล้วก็ ไม่ทราบนะว่าท่านจะไปไหว้พระธาตุก่อนนะเป็น
มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ความบังเอิญแห่งบุญจริงๆนะคะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ท่านไปไหว้พระธาตุปีละครั้งนะคะแล้วก็ เพิ่งกลับจากไหว้พระธาตุสดๆเลยนะคะแล้วก็มาร่วม งานบุญใหญ่ในครั้งนี้นั่นคือ
ทุติยัมปิธัมมังสรทุติยัมปิสัง
งานยกพระประธานเข้าโบสถ์นะคะ โยมเพน
ฆังสรณังคัจฉามิ
พยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะคะ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิต
เพื่อที่จะนำมาเผยแพร่ให้ ท่านที่ร่วมบุญมานะคะ
ติยัมปิ พุทธังส
แล้วก็
รณังคัจฉามิ
มางานไม่ได้ ได้เห็นภาพบรรยากาศแห่งบุญนะคะ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
และนี่เป็นบรรยากาศด้านนอก
มิ ต
ของการ
ติยัมปิสังฆังสร
บูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ
ณังคัจฉามิ
ศาลาเก่าให้เป็นโบสถ์สมมุติตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยค่ะ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เนื่องจากว่าแรงงานส่วนใหญ่เป็นแรงงานของพระสงฆ์นะคะ พระคุณเจ้าท่านมีกิจนิมนต์นะคะแล้วก็ว่างจากกิจนิมนต์ถึงจะมา
ปา
เริ่มลงมือทำต่อนะคะ
ณาติปาตา เว
เน้น
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ประหยัด สะอาด สว่างสงบ ใช้งานได้จริงนะคะ
ทินนาทานา
นี่เป็นภาพบรรยากาศด้านนอกนะคะ
ปริตังโทธามังคลัง วิปฏิปา
ท่านที่มาไม่ได้นะก็จะ
สัพพะ
น้อมจิตน้อมใจนะมาร่วม
สัพพะภยวินาสายาปริตังโทธามังคลัง
อนุโมทนานะคะสำหรับปัจจัยที่ร่วมบุญมานะคะ
วิปฏิปฏิภาหายาสัพพธรรมสิทธิติยา
เห็นแล้วก็มีความสุขนะคะมีความสุข
สัพพโรค
สุขแบบไม่ฟูนะคะสุขสงบใจนะคะที่เห็น
วินาสายาปริตังโทธามังคลัง
ทุกท่านนะคะ ตั้งจิตตั้งใจ
ระเทจักคาเมต
มาเอาบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะ
นะคาหาเนตุ วันตุหิเก
และนี่เป็นต้นเสียงสวดมนต์จากพระคุณเจ้าสหธรรมิกนะคะของ
เต ภุมาจายันตุเทวาชรัตนวิสาเม
ท่านเจ้าอาวาสพระจรัญวชิรปัญโย
ยักขกันทัพพนาคา
ท่านเดินทางมาจากวัด
อิทันตังปะทันตาธรรมสนกาโลอายัมปะทันตา
ถ้ำซับมืดนะคะ นครราชสีมา ภาพนี้ชอบมากเลยนะคะเพราะเห็นชื่อท่านเจ้าภาพคนเก่าด้วยนะคะ
ธรรมสนกาโลอายัม
อนุโมทนาบุญย้อนหลังกับท่านเจ้าภาพเสาต้นนี้ด้วยนะคะ ขนลุกเลยทีเดียวค่ะ